เอามาลุ้นป๋าตันกันพี่น้อง นั่งเฝ้าอิหยังไผแต่ว่าไผป่าไผอิหยังเลียนอ้อมแหเต็มอยู่เนี่ยพี่น้องบ่แม่นตะภาพบ่เอาบ่ชัวร์ครับสิได้ซ้อนแหได้บัดเท่านี้ฮะสีขาว่าซั่นว่าพี่น้อง สีขาก็สิแม่นตะภาพบ่ <laughs> แม่นบ่สีขาว่าซั่นว่าเอ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อสิแม่นบ่ปลาหยังพุ่นน่ะไผยังบ่ทันเบิดอยู่แหมอุ้ยไผเต็มน้ำเลยพี่น้อง อาจสิเป็นไปได้เด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งกันครับมันสิเป็นปลาหยังแต่ว่าป๋าตันเตรียมแหซ้อนแล้วครับผมมันไผ่โพดไผ่โพว่าซั่นว่าเอาจักแม่นอีหยังพี่น้องบ่แม่นอนาคอนดาติพุ่นนะครับแล่นอยู่พุ่นว้ายังบ่ทันเบิดอยู่ไผ่มันแหมอุ้ยเบิ่งกันครับเบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกันเอาถือสองตัวว่าซั่นว่าเกิดการสงสัยต้องซ่อนแหครับซ่อนแหก็บ่แตกปานใดครับพี่น้อง <laughs> พี่น่ะไฟมันอยู่ทางพี่แหมแหคือไปทางพุ่น <laughs> โอ้มีสองไฟถือกอยู่ถือกอยู่ว่าซั่นเอ้าบ่รู้ว่าแม่นอีหยังล่ะครับบ่รู้ว่าแม่นอีหยังพี่น้อง <laughs> พุ่นทางพุ่นก็คือมีไผ่พุ่นพุ่นน่ะพี่น้องเห็นไผ่ในน้ำฝดบ่ครับนี่ครับผู้ใดสิมามุดให้ว่าซั่นว่าเอามาลุ้นกันครับสิเป็นปลาอีหยังครับ คิดว่าเป็นตะภาพน้ำว่าซั่นว่าเพิ่นว่าปลาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับสิเป็นจั่งใดเป็นปลาหยังนะครับพอไผ่จวดจาดจวดจาดเลยครับผมเอาเบิ่งกันครับนี่ครับอยู่ในแหเด้อพี่น้องเด้อนะครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะอยู่ว่าซั่นว่าป๋าตันมันยังบ่ทันกล้าเข้าไปครับบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง <laughs> หาตัวซอยแล้วครับพี่น้องหาตัวซอยแล้วเอาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันมันคืออิหยังมันคืออะไร ไปแล้ว ไปแล้วว่าซั่น พุ้นน่ะไพแหมพี่น้อง เอ้า ไพคักอีหลีเด้ เบิ่งให้พี่น้อง ห้าวมาแล้วสิเป็นปลาหยัง อย่าสิว่าเป็นปลาดุกตัวละโลเด้อ ห้าเลยเด้อพี่น้อง
รัสเซียหรือยูเครน โอ้ มันหนัก
ฮะ บ่แม่นไพเหอะบ่
ใหญ่ๆ ครับ ใหญ่
ใหญ่ว่าซั่นว่า
ใหญ่บ่น้อยละ
น้อยหือใหญ่หือหยังครับ แต่ว่ามีการซ่อนแหเด้อพี่น้องเด้อ จังหวะนี้ครับ เบิ่งมันสิเป็นอีหยังครับ อู้ ยังอยู่ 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 เอ้า แหสองผืนสองด่างครับ ดันเข้ามา ไม่หยังล่ะ
สวายสดด้วยเมื่อติไว้ดัน
เฮ้อ
มันมีแต่หญ้า
มันเป็นไพอีหยังล่ะ เอ้า เอ้า มีการดึงกันก้อนว่าซั่นว่า สรุปแล้วมันสิเป็นอีหยังเนี่ย ปลาหรือว่าตะพาบน้ำ เอ้า แต่ที่เห็นตอนนี้ก็สวายแล้วพี่น้อง หมู่ปลาสวาย เจอแล้ว แม่นหยังล่ะ โอ้ โอ้ย ปลา ปลาตัว ปาด มันบ่แม่นตะพาบน้ำพี่น้อง แต่ว่าเป็นฝูง ฝูงปลาสวาย ฝูงคักฝูงแน่เด้อพี่น้อง บ่แม่นฝูงธรรมดาครับ ปาด <laughs> บ่แม่นอยู่กันเบิดจังหวัดพุ้นบ่นี่ อ๋อ โธ่ สุดยอดครับ จังหวะนี้ครับ ป๋าตันเฮา หมานขนาด เอา สุดๆ เลยครับ